สวัสดีค่ะ PLOYPHODEE ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำแกงถั่วลูกไก่ใส่ไส้กรอกนะคะ อันนี้คือไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกที่ผ่านการต้มแล้วค่ะ ไส้กรอกอันนี้จะเป็นไส้กรอกพื้นบ้านค่ะ ไส้กรอกพื้นบ้านนะคะ ไส้กรอกสดค่ะ ไส้กรอกสด ถ้ารสชาติก็จะคล้ายไส้กรอกอีสานบ้านเราค่ะ อันนี้คือไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกสด ไส้กรอกพื้นบ้านค่ะ นำไปต้มก่อนค่ะ ต้มล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาผัดใส่หอมกับกระเทียมค่ะ ในนี้จะมีหอมกระเทียม มีหอมกับกระเทียมผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือถั่วลูกไก่ค่ะ ถั่วลูกไก่ผ่านการต้มแล้วค่ะ ต้มประมาณ 40 นาทีค่ะ อันนี้ก็ต้มแล้วค่ะ นำไปต้มก่อนค่ะ ไส้กรอก อันนี้คือไส้กรอกสดค่ะ รสชาติจะคล้ายไส้กรอกอีสานบ้านเราค่ะ นำไปต้มก่อนค่ะ ต้มล้างมัน แล้วก็พวกเกลือที่เขาใส่มาเยอะๆ นะคะ แล้วก็ต้มล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำมาผัดใส่หอมกระเทียมตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือถั่วลูกไก่ค่ะ ผ่านการต้มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พอต้มเสร็จแล้วก็จะนำไปผัด แล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ถ้าเริ่มเปิดเครื่อง ถ้าเริ่มเปิดเครื่องดูดควันก็จะปิดเสียงนะคะ ตอนนี้ก็จะมาสวัสดีเพื่อนแป๊บนึงค่ะ ถ้าเริ่มเปิดเสียงเครื่องดูดควันก็จะปิดเสียงค่ะ ในนี้ก็จะมีไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกที่ผ่านการต้มแล้วค่ะ ฮัลโหล จีแนล จีแนล ฮัลโหล ฮัลโหล จีแนล thank you.
อันนี้คือไส้กรอก อันนี้คือต้มก่อนค่ะ ต้มก่อน ไส้กรอกอันนี้คือรสชาติมันคือไส้กรอกสดค่ะ ที่เขาทำในพื้นเมืองนะคะ ไส้กรอกพื้นเมือง ถ้าบ้านเราก็คล้ายๆ ไส้กรอกอีสานแบบนี้ค่ะ แต่เรานำไปต้มก่อนค่ะ ถ้าไม่ต้องต้มก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เอาไปต้มก่อน เพราะว่าเขาใส่เครื่องปรุงเยอะเนาะ มันเค็มนะคะ กลัวแบบ ต้มเอากลิ่นคาวมันออกก่อนค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็นำมาผัดใส่หอมกับกระเทียม อันนี้ก็ต้มก่อนค่ะ อันนี้ต้มเสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ทั้งสองอย่างเลย นี่ต้มแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาผัดอีกรอบนึงค่ะ อันนี้คือผ่านการผัดแล้วค่ะ ผัดให้สุกใส่หอมกับกระเทียม ต้มเอามัน เอาพวกโซเดียมที่เขาใส่มาเยอะๆ นะคะ เราต้มล้างออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปผัดค่ะ อันนี้คือถั่ว อันนี้คือถั่วลูกไก่ค่ะ อันนี้คือถั่วลูกไก่นะคะ อันนี้คือผ่านการต้มแล้วค่ะ อันนี้คือผ่านการต้มแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไปผัดค่ะ อันนี้มันร้อนอยู่ค่ะ เมื่อกี้ปิดไฟค่ะ ปิดไฟเพราะว่าปิดเครื่องดูดควัน อันนี้จะเริ่มทำค่ะ มาแป๊บเดียว อันนี้ลง เอาถั่วลูกไก่ลงไปผัดค่ะ ถั่วลูกไก่ลงไปผัด ไส้กรอก 1 กิโลค่ะ ถั่วอันนี้ก็ 2 ถุงค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใส่หมดค่ะ ถั่วลูกไก่ อันนี้คือถั่วลูกไก่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าบ้านเราเรียกถั่วลูกไก่ไหมนะคะ อันนี้คือถั่วลูกไก่ค่ะ เสร็จแล้วก็ อันนี้คือไส้กรอก อันนี้รสชาติจะคล้ายไส้กรอกอีสานบ้านเราค่ะ เป็นไส้กรอกของพื้นเมืองที่แม่บ้านเขาทำนะคะ ไส้กรอกโบราณ ไส้กรอกพื้นเมืองที่ว่าชาวกรีกเขาทำนะคะ แต่เรานำไปต้มก่อน เพราะว่าต้มล้างให้มัน ล้างก่อนค่ะ ต้มล้างให้มันสะอาด ให้มันมีรสจืด แล้วก็มาทำตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทำให้เพื่อนดูนิดนึง เสร็จแล้ว ก็นำมาผัดตรงนี้ก่อนค่ะ ผัดแบบนี้ สวัสดีค่ะ คุณวิบวี่ สวัสดีค่ะ คุณสุพจน์ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีค่ะ คุณวิบวี่ ไส้กรอกนำไปต้มก่อน มันก็จะมีรสจืดแล้วค่ะ มันก็จะมีรสชาติดั้งเดิมก็จะติดอยู่นิดนึงค่ะ ไปต้มก่อน เพราะว่าต้มเอาเครื่องปรุงที่เขาผสมมานะคะ ต้มล้างออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศกระป๋องค่ะ ใส่มะเขือเทศกระป๋องค่ะ ส่วนมากแล้วอาหารของชาวกรีกจะนิยมทานซอสมะเขือเทศค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ พวกแกง พวกอบ แต่นี้ก็จะมีเครื่องปรุงที่ใส่ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มค่ะ ต้มให้มันสุกค่ะ อันนี้มันจะสุกง่ายค่ะ สุกง่าย ขอบคุณค่ะ คุณวิบวี่ คุณสุพจน์ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน อันนี้คือแกงถั่วลูกไก่ใส่ไส้กรอกค่ะ คุณวิบวี่ แกงถั่วลูกไก่ใส่ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกก็คือนำไปต้มก่อนค่ะ ต้มเอารสชาติเดิมออกค่ะ ต้มให้มันจืด ล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาผัดอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณธนง คุณวิบวี่ คุณสุพจน์ เสร็จแล้วก็ตุ๋นให้มันสุก อันนี้มันจะสุกง่ายอยู่ค่ะ สุกง่ายเพราะว่ามันเป็นถั่วลูกเล็กค่ะ ถั่วเล็ก เครื่องปรุงเราก็จะไม่ใส่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ อยากใส่ก็เติมตามต้องการเลยค่ะ แต่เราไม่ใส่เพราะว่าในไส้กรอกมันจะมีรสแล้วค่ะ ในนี้เขาจะปรุงมาเนาะ เราก็ต้มล้างให้สะอาดแล้วค่ะ ทีนี้มันก็เหลือรสชาติอยู่ในนี้แล้ว ไม่ปรุงค่ะ ก็ใส่แบบนี้เลย ก็จะใส่แค่ผงออริกาโน่กับพริกไทยค่ะ ก็จะใส่แค่นี้ค่ะ มาแค่นี้ค่ะ มาแค่นี้ มาแป๊บเดียว เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนค่ะ อันนี้มันสุกมาแล้วค่ะ อันนี้มันสุกมาแล้วประมาณ 70% แต่ว่าไส้กรอกนี่สุกมาแล้วค่ะ ถั่วนี่ก็คือสุกมาแล้ว 70% เพราะว่าเราต้มล้างแล้วค่ะ แค่นำมาทำตรงนี้ให้มันเข้าเนื้อค่ะ ขออนุญาตลงก่อน 10 นาที ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณคุณธนง คุณวิวี คุณสุพจน์ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย